สวัสดีค่ะ
วันนี้เอมิจะมาเล่นอะไรคะ
มาเล่นน้ำมัน
ดินน้ำมันแป้งโด
น้ำมันได้แล้ว
ไว้ฝึกทักษะ ฝึกจินตนาการ
ที่สิ่งในตา
เออ ฝึกทักษะนะคะ แล้วก็การใช้มือนะคะ
แต่ แต่ไหม แต่ไอ้ไหม
อันนี้หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
มาล่ะ
อ่า เดี๋ยวป้าเปิดให้ดู อุ้ย มีที่รีดแป้งด้วย ที่รีดแป้ง อันนี้เป็นแม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์พวกผักองุ่น เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ว้าว มีแม่พิมพ์เยอะๆเลย อันนี้มีกล้วย ให้คุณผู้ชมดูมีกล้วย อ่านี่กล้วย อันนี้องุ่น อุ๊ย มีข้าวโพด นี่ข้าวโพด เห็นไหมลูก ข้าวโพด นี่อะไร แอปอะไร
แอปเปิ้ล
ถูกต้อง แอปเปิลนะครับ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้อะไร
สับปะรด
ถูกต้องละค่ะ ข้างในก็จะมีบล็อกให้อีกนะครับ บล็อกก็จะมีแม่พิมพ์เหมือนกัน เป็นบล็อกบล็อกเอาไว้แกะออกมา สีอะไรมั่งลูก
สีส้ม
สีเหลืองค่ะ สีฟ้า
สีฟ้า
นี่สีแดง สีเขียว
สีเขียว
โอเค ต่อไปก็จะเป็นดินน้ำมันแป้งโดพระเอกของเรานั่นเอง ดูสิ ดินน้ำมันแป้งโดมีหลายสีมากเลย อ่ะเทออกมา อันนี้สีชมพู
ด้า
สีส้ม ไหนดูสิ หนูจะเอาสีอะไรก่อน สีเขียวไหมลูก
สีเขียว
สีเขียวก่อนนะ สีเขียว เดี๋ยวเราจะแกะน้ำมันแป้งโดสีเขียวกัน อ่ะ เรามาดูกันว่าเด็กสองขวบจะสามารถปั้นได้ไหม เดี๋ยวป้าสอนก่อนนะ นี่น้ำมันแป้งโด หนูจะทำอะไร ทำสมมุติว่าหนูจะเอา นี่ใช่ไหม สีเขียวหนูก็แปะลงไป แปะเยอะๆเลยลูกแปะแปะแปะให้มันเต็มๆนี่ดู
ไปเยอะๆไปไปไป
พอป้าแกะออกมา แกะออกมาเคาะ ป๊กป๊กป๊กออกไหม ว้าว นี่ออกมาแล้ว นี่เห็นไหม อ่ะหนูแคะเอง อันนี้หนูป้าให้ป้าให้หนูแคะ อันนี้แคะง่ายกว่า แคะข้างๆลูกข้างๆ ข้างๆ แคะแล้วก็ดึงออก แคะแล้วก็งัด เก่งมาก ไหนดูชี้ อุ้ย ไหนดูชี้ เป็นรูปไหม ว้าย ยังไม่เป็นรูปเลย เอาไหม เอาใหม่อีกทีนึง ป้ากดแน่นๆก่อน มันต้องกดแน่นๆ อู นี่ ว้าว นี่ สับปะรดอีกอันหนึ่ง
อันนี้ได้ไหม
อึ๊บ เคาะปุ๊กปุ๊กปุ๊กออกไหม นี่ออกมาแล้วกล้วย กล้วย ใส่จานใส่จานดีๆลูกวางเรียงวางเรียงดีๆ อันนี้ สับปะรด ใส่จานดีๆนะ อ่ะหนูทำเอง หนูทำเอง อันนี้ใส่ลงไปนี่ใส่แล้วหนูก็กดแน่นๆใช้มืออย่างนี้หนูทำอย่างนี้จับมันขึ้นมาอย่างนี้นะแล้วหนูก็ใช้นี่ใช้มือแปะลงไป แปะแน่นๆแล้วก็ดึงออกมา เออ เก่งมากว้าวไหนโชว์กล้องสิโชว์กล้องให้เพื่อนๆดูสิเก่งมากเลย
ว้า ว
สวยไหม
เอาอีกเอาอีก
เอาอันอื่นบ้างสิอันอื่นก็มีนะนี่อันอื่นก็มี ต่อไป ต่อไปผักเราทำผักกันบรอกโคลี มิป้าทำผักให้ กลายเป็น พ่อเล่นเองนะครับ อ่ะอ่ะมีเอาออกมาออกเองออกเอง
ต้องแก้ก่อน
ค่ะต้องแคะก่อนอ่ะพี่เอาออกเองนะ เอมี่เอาออกเองนะคะ ออกได้ไหมเอ่ย ออกได้ไหม ดึงออกมา ออกได้ไหมคะ ค่อยๆเอาออกนะ เก่งจังเลยค่อยๆเอาออกนะคะ เจเลยทำอะไรคะนี่หนูทำอะไรเนี่ยทำอะไรให้คุณผู้ชมทำอะไรเนี่ย เอมี่ทำอะไรคะ
จำ จำอาทิตย์
Happy Birthday เหรอว้าย Happy birthday to you Happy birthday to you
ป้าป้าป้า
Happy birthday อะปู เก่งมาก
แจ๊
แครอทสีส้ม นี่แครอทนะครับ
เย้
เอาดูแม่พิมพ์แม่พิมพ์สี ฟ้า ทำแครอท อ่ะแครอท ว้าวอุ้ยแครอทตก
ตบ
ว้ายกะกะกะสวยไหม
เอ้ย
นี่ผักป๊าป๊าผัก ต้องใช้อันนี้ตกแต่งอีกที
อ่ะจานตา จานตา
นี่จานป้าเดี๋ยวป้าแต่งให้ นี่ผักป้า เออถ้าใครหนูหนูจะเล่นก็ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะครับ เพราะว่าเด็ก อายุช่วงเอมิสองขวบเศษชอบเอาของเข้าปาก เป็นกิจวัตรประจำวันของเขาเลย มา
ป้าอับปี มาแล้ว
ฮะ
อับปีพ่อเจมาแล้ว
อันตรายมากๆนะ มีห้ามเอาเข้าปากนะ
อับปีพ่อเจ
Day to you Happy birthday to you นี่สตรอเบอรี่ของป๊าป๊าอืม
เย้ ตรงนี้
สวยมากเลย
ตรงนี้นะ
สวยไหม
ตรงนี้
สวยไหมคะ
ตรงนี้
สวยมากๆเอาไว้ตรงนี้เหรอ
เอาไว้ตรงนี้หน่อย มันไอติม
หืม
มันไอติมนะ
ใช่
มันไอติม
ใช่แล้ว
ไอติม
หนูต้องจับอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ เออ เก่งมาก ไว้แบนเลยเหรอ <laughs> สตรอเบอรี่ป้าแบนแล้วเหรอ สตรอเบอรี่แบนเลย สำหรับวันนี้ใครที่สนใจลองไปหาซื้อกันได้นะครับ เป็นกิจกรรมในบ้านที่ดีมาก เด็กๆก็ชอบ ชอบไหมคะ
จ้า
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ กับน้องเอมิด้วยนะครับ เอมิบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ